กราบสบายดีเนาะ
อย่าพา <laughs> อย่า อย่า เอาว่าเริ่มใหม่มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่นับเดินหนึ่งสองสอง กะ
กราบสบายดีเนาะ
สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่อง
มื้อนี้
fundeegamers เนาะทุกคนนะมื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดคลิปเอ่อกินส้มบักม่วงเด้อทุกคนเนาะเป็นคลิป อี พี แรกเนาะทุกคนเนาะยังไงก็ ฝากลืมเออฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดเอ่อ
กด subscribe ให้พวกเฮาแน่เนาะ
Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พวกเฮานะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้อง และก็ร้านเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ มากินส้มบักม่วงกันนี่ครับ อ่ะครับคันไปเสียการเวลากินเลยนะครับ มึงบอกอีกยังนี่เนาะ เมื่อยหน่อยแท้
พอแหละบ่ได้
กินกินกิน ใส่หมี่เลย มาเลยครับพี่น้องมาเลย
ยั่วๆเลยจ้า
มาเลยครับพี่น้อง
อืม
หนังไม่ได้สิวเลย
ก็ผมหล่อค่ะ
อืมอีน้องบอกแต่เขากล่องเนี่ยเขามามึง นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยมัน กล่องบดีถกของโทรศัพท์ อ่าครับ <laughs> มาครับพี่น้องมาครับ แซ่บๆครับนี่ครับ อืมตอนประเดกเนี่ยกินหมดไหลด้วยครับกลางคาคอ นี่ครับ
แซ่บหลายพี่น้อง
อืม ค่อยจำเนี่ยแซ่บกันเนี่ย
นอน
คลิปนี้ที่ดังคำขึ้นนะบัดนี้เนี่ย อืมไปตองโป๊กก็อย่าแหละออกเลยครับ มาครับต่อครับ อืม
ยินแต่เสียงครับทุกคน
ขม จักเขาจะได้ยินเสียงหายจักบ่อแหละบูมีใหม่ มาเลยครับพี่น้องมาเลยครับ แซ่บๆครับ นี่ครับ อ่า
แซ่บได้พี่น้อง
บ่ไก่กล่องย่างมันยังครับ
นอน
เออเหมือนกำลังบ่
รักเลย วะ
ทุกคนครับฝากติดตามสองในเด้อครับทุกคนกดไลค์กดแชร์เด้อครับทุกคน TikTok กาม fundeegamers กันครับไปติดตามเลยเด้อครับ แซ่บ นะครับปลาเผ็ด อร่อยเผ็ด มันโมเป็นสปอนเซอร์ไอ้กูสิ
สวย
ซื้อมาราคาสิบพันกีบเนาะ
ต้องมองเฮือนไผเนี่ย
จัง
มองนังมาวะ
เดินมาเด้อพี่น้อง
ก็อย่างเพียบ
อยู่เพื่อนจ้ะ
มาครับมาครับ โอ้ยมองอยู่เฮือนอะไร อืม
มีเออหนึ่งมาวงเนี้ยเดี๋ยวเจ้า
หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ มาแล้วครับทุกคนครับ
เดินมาเด้อ
แซ่บๆคำใหญ่นะครับอันนี้ นี่ครับ นี่ครับโอ้ย
ขี้แตก
ขี้แตกคักแรงเลย อืม อืมเฮีย อืม อ๋อ นี่แจ่วครับ อืมเฮียไปจาก
โอ้ยเห็นหน่อยสิ
แสบคักเลยมั้ยเนี่ย อืม
กิน
มะม่วงหนังครับมะม่วงหนังครับ หนังบ่มีขนครับ
มะม่วงเหลืองค่ะบ่แม่นมะม่วงมะม่วงหนัง
หืมเอายังบ่เข้าใจ
มะม่วงปกส
มะม่วงเหลืองบ่แม่นมะม่วงหนัง
<laughs> ตำรวจมาจับได้ยัง มาครับพี่น้องมาครับ ดูรุนเถือคลิป อี พี แรกนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์เด้อ กดแชร์นำ อืม
อืม เด้อทุกคน
ผู้ยินเสียง
อืม บรรยากาศได้ดีครับแดดคือหอนเลย
ข้าวบ่เฮ็ดหยัง
โอเคมันขาวเดี๋ยวทายวีเขาเบิ่ง อือหือ อ่ามานี่ก็ได้ มันคือมียางอะ
เอาหมกม่วงบันได้บ่มียา
งอยางมันลาย แสบไปทุกคน ว้าย
แบบสีเด้อทุกคน
นี่ครับตอนยังไงเลยครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ครับกล่องโบโฟกัส อ๋อมันโบโฟกัส เอาไปครับทุกคนมาเด้ออย่าบังที่มือจัง นี่ครับ อืม
อืมตอนประแดงครับทุกคน
อืม แซ่บ โอ้คือมือเลยว่ะของ ขอเห็นนะ เด็กครับ สนใจติดต่อมันได้ Facebook
บ่จักซื้อ
ตายแล้ว ทำมันนี่เต้เออ มาครับมาครับทุกคนมาครับ นี่พอมานี่แม่มากินอยู่สวนมื้อนี้ <laughs> โอ้ยตอนประแดก นี่ครับ มาเลยครับทุกคน
น้ำครับ
อากาศเย็นๆเลย หนาว
เย็นดี เย็นดีจนสิไหม
อ๋อเผ็ด ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนแล้วก็กด subscribe แล้วทุกคนเด้อเกินบ่วะ น่าจะ ฝากเด้อทุกคนฝากส่องเลยเด้อ อ๋อ
แต่ว่ายังสิมีคลิปต่อไปอีกงานเลย
น้อย หมดจบคลิปจังหวะจังไหน อ้าย มักน้อยดิบๆนะ อ๋อ นี่ครับมะม่วงทุกคนครับนี่ครับมะม่วงน้อยครับผู้ที่แซ่บ สมๆมันหวานอยู่ โอ้ยคือตอนใหญ่แท้ แต่ไม่ให้คลิปอยู่นั่นครับ นี่ครับตอนปลาไหลครับทุกคนเนี่ย มาเลยครับ อืม แซ่บ
กินคำไหนก็ฟิน
อร่อย
แซ่บจนลับตา อืม โอ้ย คนรอให้จะได้กันรอเนาะ
อึดแน่วะ
<laughs>
เบิ่งแต่ทรงผม
หนามา นี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ยมืดกล่องคือมือแท้ไอ้มาเนี่ย นี่ครับนี่ครับทุกคน แจงพริกยั่วๆ อืม
คลิปหน้าหลักมักม่วงเข้าเว้ย
คลิปไหนคลิปยังดีวะ โอ้กินแกงเส้นร่อนอยู่กันนะ อ่า ไปพอว่าจบคลิปสนิทแหละเมื่อวานอ่ะ
ว้าวเด้อ
อ่า ทุกคนครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับทุกคนนะ เออคอ จะได้เดี๋ยว <laughs> คือคำบอกอ่ะ
ยังสิมีคลิปต่อไปฝากติดตามได้
เออครับทุกคนครับ เอ่อคลิปต่อไปอาจจะมีนะครับคนฝากติดตามเลยนะครับทุกคนนะคลิปเอ่ออาเชตเป็นคลิป อี พี สองนะทุกคนเนาะคลิปกินสมเนาะ สมยังไงทุกคนยังให้กินยังคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวกินหมดกินหมดตัวอย่าง
เพชรแห้งเพชรแห้งเนาะ
อาจจะได้กับคอจบคลิปเพียงนี้นะทุกคนนั่นยังไงครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันในพีหน้านะครับบ๊ายบาย
ขอขอบใจ